ครับ ตอนนี้เราก็ผัด เบค่อน กระเทียม แล้วก็หัวหอม เดี๋ยวเราจะตามด้วย ผักโขมบ้านเราเองครับ นมคาร์เนชั่นอยู่ในถ้วย เราก็จะใส่ นมคาร์เนชั่นลงไป จริงก็ต้องใส่เกลือหน่อยนะ วันนี้ก็ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยกุ๊กนะครับ กุ๊กใหญ่มาจากเชียงใหม่ ไม่ไข่ก็ได้มั้ง ตอนนี้เราก็จะใส่ ผักโขมลงไปนะครับ ผักโขมตอนแรกเก็บมาเหมือนเยอะ แต่พอตอนนี้ เหลือนิดเดียวแล้ว ตอนแรกกะไว้2ชาม นี้ชามเดียวน่าจะไม่ พอ ต้องผัดให้ผัก มันแห้ง แห้งหน่อยมั้ย เดี๋ยวเวลาอบมันจะได้นั่น จะใส่ลงไปใน หม้ออบ อิมเมอร์เฟกซ์นะครับ ถ้วย ตอนนี้เราก็จะ อบ ด้วยอุณหภูมิ 200 เป็นเวลาประมาณ 15 นาที ได้มาแล้วนะครับ ผักโขมอบชีส ลองดูซิว่า หน้าตาจะเหมือนอย่างที่เขาทำทานกันไหม นี่เป็นผักโขมอบชีสนะครับ ต้องลองชิมดู รสชาติเป็นยังไงบ้าง รสชาติจากที่ลองทาน ถือว่าสอบผ่านครับ